สวัสดีครับผมร้านธีรภัทรมอเตอร์ครับหลังจากห่างหายไปนานครับ วันนี้รถเข้าใหม่หนึ่งคัน Kawasaki ER6n นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 13 ภาษีขาดปี 67 เอกสารครบพร้อมชุดโอลอยหน้า 18 สะอาดนะครับ มีรอยนะครับตำหนิตรงนี้นะครับ ก็มีรอยบ้างครับ มีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆครับ สภาพรับได้มาเอาไปเลยครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้เลยครับผม รถคันนี้วิ่งน้อยครับ วิ่งไปแค่ 13,000 กว่ากิโลครับ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง เครื่องดีครับเงียบๆ รอบนิ่ง ABS ดับหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ฟัง ราคาอยู่ที่ 51,800 บาทครับ หากลูกค้าสนใจโทร 098-000-7610 ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ ฝากติดตามเพจและ Facebook เราไว้ด้วยครับ ติดตามผมไว้ไม่เสียใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ